ใสมากครับ
หัวไก่เข้าไปฮะถึงเราไม่นั่งฮะเขาก็เปิดแอร์ทิ้งฮะภาษีเราทั้ง
เออ รอน้ำใสอยู่นะดูแบบนี้น้ำใสเลยอะ ถึงเกาะขามแล้วครับเออเดินมา สะพานไม้นะ นี่ดูวิวถึงแล้ว แดดกำลังดีสามสิบสามองศา ต้องทาครีมกันแดดนะครับไม่งั้นไหม้แน่
ไม่จริง
น้ำดูน้ำความใสครับนี่ไง โหยังใสนะครับแล้วก็มีทางเดินตรงนู้นครับนี่เดินไปนู้นได้ด้วย มีประตูนั่นด้วยนะเบลนะประตูนั่นนะ ข้างบนก็เป็นภูเขานะ ไปเดินเข้าไปดีกว่า
ๆร้อนมากเลยอ่ะ
ท่าเรืออยู่ตรงนี้ครับ แต่น้ำใสจริงครับ
ไป
ดูตรงนี้ได้เลย ไปเดี๋ยวเราไปต่อ จะถ่ายยาวไปหน่อย นี่ครับมาแล้ว โอ้โหแดดดีครับถ่ายสวย
นี่ไหมถ่ายถ่ายตรงนี้ไหม
เออเนี่ยไม่มีคน เออ เออ ทางเดิน โอ้นี่สวย ไปนู่นไปตรงนู้นก็ได้
อืม
โอ้หาดสวยมากเลย
ไหน
นี่ถ่ายรูปได้ สวยมากครับ นะ ร้านค้า นี่เพียบเลยยาวไปนู่นนะครับ สุดท้ายแล้วก็ทะเล นี่จุด ซื้อข้าวครับไป นี่ร้านลูกชิ้น ยำ มีข้าวกล่องครับ
เป็นเดือนหรือเป็นเดือนละเท่าไหร่เขาอยากรู้แค่
น้ำ ลูกชิ้น ตาม
ทานข้าวกันนะครับ หลากหลายเมนูทานข้าวกันนะครับ
ไอติม
อืม ไม่ใช่
เดี๋ยวไปดูน้ำกันครับว่าใสแค่ไหนครับ ว้าว ใส โอ้ใช้ได้เลย อ๋อ ชายหาดครับชายหาดครับ นู่นทางเข้าอยู่นะครับ นี่จุดโซนเล่นน้ำแล้วก็ดำน้ำตรงนู้นนะ ดูความใส ใสนะครับใส ใสเลย ตรงนี้ห้องน้ำครับ นี่ ตืดเดินเข้ามา ยาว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 นี่ก็คือโซน ซื้อของ แคนูเรือเมื่อกี้ โอ้โหถ้าไปดูจุดชมวิวต้องไปทางนู้นฮะ โอ้ยตรงนี้น่าจะสวยนะผมว่า โอ้อากาศเย็นครับ เดี๋ยว ว้าว สวยครับโอ้สวย แล้วก็ พาไปดูดิ โอ้ ว้าว ว้าว นี่ก็มีคนถ่ายรูปนะครับใส่ชุดว่ายน้ำมาถ่ายแล้วก็มีโซนตรงนู้นนะ แต่น้ำเล่นไม่ได้ครับแต่ว่าไปถ่ายรูปได้ ซึ่งมันถ่ายรูปโขดหินนะครับก็จะสวยนะ นี่นะก็มาถ่ายรูปกันนะ ว้าว